เฮ้ย รถก็สตาร์ทติดแล้ว นะครับ พอดีเมื่อเช้าจะไปตลาด เข็นรถออกไปสตาร์ทรถออกปุ๊บใส่เกียร์วิ่งปุ๊บเรียบร้อย เบรกเสียนะครับ ปั๊มเสีย อันนี้นะครับเราเขาเรียกว่าดิสนะครับดิสเบรกก็จะมีปั๊มล่างกับปั๊มบนแต่วันนี้ลุงสันจะซ่อมปั๊มบน นะครับดีนะที่ขับไปที่เราขับไปแล้วไม่ไปเจอตอนที่ว่าขับไปเร็วๆแล้วเบรกไม่อยู่ตายเลยนะครับถึงกับตายเลยนะ ก็เดี๋ยวจะแกะปั๊มมาซ่อมจริงๆแล้วซ่อมไม่เป็นหรอกไม่ใช่ช่างนะครับแต่ไปนั่งดูช่างก็ซ่อมมาคือช่างเขาก็ซ่อมเขาบอกถ้าไม่เสียเวลาก็ซื้อใหม่เลยราคาไม่กี่ตังค์แต่ลุงสันเสียดายเพราะลุงสันมีหลายตัวเดี๋ยวจะลองมาซ่อมปั๊มบนกันดูนะครับอันนี้ปั๊มบนนะซ่อมปั๊มบนเดี๋ยวมาดูกันก่อน นี่ลุงคลายน็อตเอาไว้แล้ว นะครับ คลายน็อตเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวก็ถอดออกไปล้างทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเปลี่ยนชุดซ่อม นะครับ ดูสภาพก็คือไม่ได้ใช้นานนะครับสภาพจะมีสภาพแบบนี้แหละคือเราไม่ได้ใช้นานเนี่ยมันจะเป็น คราบที่น้ำมันเบรกเนี่ยนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยทะลักขึ้นมาด้านบนจนทำให้ลูกยางเนี่ยเสียเห็นไหมครับขาดหมดเลย ลูกยางด้านในนี่ขาดหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับเนี่ยลูกยางด้านในนี่ขาดหมดเลยก็จะต้องมาแกะเอาชุดนี้มาซ่อมก่อนนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะซ่อมง่ายอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลุงสันจะตามนำเอาไอ้เจ้า ตัวเนี้ยไปล้างน้ำก่อนใช้แฟบล้างก่อนทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะแกะปั๊มไอ้ตัวลูกยางออกแล้วก็จะมาทำการซ่อมกันดู เนี่ยก็แกะอย่างเงี้ยเนี่ยอาการที่เป็นก็อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือลูกยางตัวนี้มันจะขาดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ลูกยางขาดเลยซึ่งถ้าลูกยางขาดเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้แล้ว นะครับใช้ไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยน ก็คือเดี๋ยวลุงสันจะเปลี่ยนชุดเนี้ยเป็นปั๊มใหม่นะเป็นปั๊มใหม่เลยแต่ซื้อมาพอดีน้ำท่วมก็เลยไม่ได้ขับรถเสียนะครับรถเสียก็เอามาซ่อมรถติด มาประกอบไปในคลิปที่ผ่านมาเสร็จแล้วก็มาเจอปัญหา นะครับดิสเสีย ปั๊มบนเสียนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกันแกะแล้วก็จะไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะง่ายหรือจะยากอย่างที่คิดนะครับจะง่ายจะยากอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า นี่ก็จะมีลูกยางด้านในนี่ก็จะมีลูกยางเนี่ยเห็นไหมครับเละหมดเลย เห็นไหมครับเราก็จะนำเอาชุดนี้ไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวลุงสันไปล้างก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเอาดีมาให้ดูกันนี่นะครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนนะนี่นะตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็ไปเคาะขี้ตะกันออกมาแล้วนะขี้ตะกันที่อยู่ด้านในเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก็เอาน้ำล้างไปเลย นะครับ ก็ไปล้างมาแล้วนะครับ ล้างธรรมดาธรรมดาเลยนี่แหละ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไร นี่นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยลุงสันจะมาถอดตัวเนี้ยนะครับแต่ก็ไม่รู้วิธีถอดนะว่าเขาถอดกันยังไง ก็จะลองดู แล้วไอ้ตัวที่สันจะเปลี่ยนที่ลุงสันจะเปลี่ยนซ่อมนะครับมันจะมี ลุงสันสั่งมานะครับจาก Lazada มันจะเป็นชุดนี้นะครับ เรียกว่าชุดซ่อมปั๊มดิสนะครับ คิดว่าเนี่ยน่าจะหน้าด้านในเนี่ยน่าจะมีเกลียวนะครับเพราะว่าดูจากเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวที่ลุงสันสั่งมาเนี่ยเขามีเกลียวอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะมีเกลียวหรือจะมีตัวล็อกอยู่ด้านในอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันเข้ามาลองแกะกันดูนะครับหรือมันจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าสั่งที่สั่งไปก็คือสั่งเป็นปั๊ม ชุดซ่อมปั๊มบนนะครับชุดซ่อมปั๊มบนของ ดิสเบรกรุ่นเวฟนะครับรถเวฟเพราะว่ามันใส่ด้วยกันได้ นะครับมาลองดูเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ แกะตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้เดี๋ยวค่อยแกะนะครับ ด้านในนี้เขาจะมีกิ๊บล็อกนะครับ นี่นะ ด้านในเนี้ยอยู่ด้านในเนี้ยถ้ามองดีๆจะเห็นอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยด้านในจะมีกิ๊บล็อกอยู่ก็ใช้คีมตัวเนี้ยคีมหัวแหลมเนี่ยจิ้มเข้าไปที่กิ๊บล็อกตัวนั้นนะครับตัวที่อยู่ด้านในนี้ มาลองซ่อมกันนะครับมาลองซ่อมกันดูซ่อมได้ก็ได้นะครับซ่อมได้ใช้ได้ก็โอเค ซ่อมไม่ได้ก็ค่อยหาวิธีซื้อใหม่เอานะครับ แต่คิดว่านี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับนี่ตัวเดียว เอ้า <laughs> กระเด้งหายไปเลยนะครับ หลุดหายไปไหนแล้ว นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนี่พอที่ลุงสันหนีบออกมาเมื่อกี้นี้ หายไปไหนเลยจะได้ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างว่าไอ้กิ๊บล็อกเนี่ยมันเป็นกิ๊บตัวนี้นะ ไม่เป็นไรครับหลุดแล้วหลุดแล้วไม่หลุดแล้วไม่เป็นไรอ๋อยังอยู่นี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 ่เห็นไหมฮะพอแกะออกมาก็จะเห็นกิ๊บตัวเนี้ยเนี่ยกิ๊บล็อกตัวเนี้ย นะครับหลุดออกมาก็ดึงออกมาได้เลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมครับ ดึงออกมาได้เลย คือที่เสียเนี่ย นะครับที่เสียเนี่ยลุงสันคิดว่าน่าจะเป็นลูกยางมากกว่า ครับ ไอ้ที่เสียนี่นะครับ ที่เสียนี่น่าจะเป็นลูกยางมากกว่า นะครับเพราะว่าตอนที่ถอดออกมาเมื่อกี้นี้ลูกยางแบบ ขาดหมดเลยนะครับตอนที่ดึงออกมาตอนแรก ตัวนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้ยังน่าจะใช้ได้แต่เขาไม่น่าจะขายเป็นตัวไงเขาต้องขายยกเซต นะครับยกเซตมาก็คือหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งกล่องก็จะมีมาครบในนี้เลย นะครับเดี๋ยวลุงสันจะลองใช้ลูกยางใส่ไปอย่างเดียวดู นะครับไม่ต้องถอดตรงนี้ออก ใส่แค่ลูกยาง นะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ตัวนี้ก็ต้องไปล้างใหม่แน่นอนเลยลุงสันคิดว่าต้องเอาตัวนี้ไปล้างอีกทีนึง นะครับเดี๋ยว ไปล้างมาก่อนเนาะ ไปล้างมาแล้วจะลองเอาลูกยางอย่างเดียวใส่ไปอย่างเดียวเนี่ยลูกยางที่มีมาเนี่ยในถุงเนี่ย ครับสักครู่หนึ่งโอเคนี่ก็ไปล้างกันมาอีกทีแล้วครับล้างที่อยู่ด้านในเนี่ยรูที่อยู่ด้านในเนี่ย สวยเนี่ยมันโดน น้ำมันเบรก นะครับที่มันลอกมันร่อนเนี่ยคือโดนน้ำมันเบรกนะครับถึงได้ลอก แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ใช้ได้ ถ้ามันเบรกได้ก็โอเคนะครับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมก็โอเค ก็ใช้ของเก่าไปก่อนนะครับ ลองแกะกันดู <coughs> จะลองใช้แค่ลูกยางนะครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดทั้งอัน ก็จะลองเอาลูกยางมาใส่ดูเปล่าๆสิ ว่ามันใส่กันได้ไหม ลุงสันคิดว่ามันน่าจะได้นะ ว่ายัดตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะแข็งหน่อยนะ จะแข็งเนี่ยแข็งพอประมาณเลย สปริงแข็ง นั่นแล้วก็จะใช้ ไม่รู้ว่าลูกยางตัวนี้เสียด้วยหรือเปล่า นี่นะครับ ลงไปได้นิดนึง เขาจะมีล็อกอยู่ด้านในเนี่ยให้เราลงเอาเนี้ยลงไปในล็อกพอดีเลยนะครับนี่ นิดเดียวเองนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ลงถึงละ นี่สุดแล้วครับ ลงไปสุดแล้ว นะครับ นี่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็ลูกยางเนี่ยใส่เข้าไป ลูกยางนี่ น่าจะเป็นลูกยางที่ยัดเอาไว้เฉยๆนะครับ ยัดอยู่ด้านนี้เฉยๆ ใส่เข้าไปแล้วครับ ได้ลงล็อกพอดีแล้วนี่นะลงล็อกไปแล้วเดี๋ยวเอาลูกยางนี่ใส่ลงไป นะครับลูกยางนี้ระวังขาดด้วยนะค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่เพราะว่าน่าจะเป็นลูกยางที่ไว้สำหรับ ล็อกไว้เฉยๆแหละไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไรมากมาย เขาก็จะมีล็อกด้านหัวที่ด้านบนที่ไว้สำหรับ ล็อกลูกยางนี่แหละ <coughs> ใส่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ก็จะใส่ก้านเบรก ครับ ที่มันเป็นรอยนี้ก็ปล่อยมันเถอะนะครับไม่เป็นไรหรอกถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียส กับตัวนี้ แข็งนิดนึงดันก็ จะแข็งตรงที่ว่าเราใส่สปริงไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับนี่มันก็จะมีล็อกมันใส่เข้าไปอย่างนี้ ด้านล่างก็จะมีน็อตไขนะครับ นะครับ น่าจะกลับมาใช้ได้แล้วล่ะ นะครับ น่าจะกลับมาใช้ได้แล้วเพราะว่าลูกยางด้านในอ่ะลูกยางด้านในมันเปื่อยนะครับเปื่อยแล้วก็มาทำการเปลี่ยน ซื้อเอานะครับชุดซ่อมตามรุ่นที่เรามีอยู่นะครับที่เรามีของอยู่แล้วเสียก็สั่งไปนะครับใน Lazada หรือว่าตามร้านก็ได้นะครับ ที่ลุงสันซื้อมาก็ราคา15 บาทนะครับชุดซ่อมจาก Lazada ซื้อมา3ชุดเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาทำเอาไปใส่รถวิบากด้วยนะครับรถวิบากก็เสียนี่ ปั๊มหลังก็เสียนะครับเดี๋ยวจะต้องซ่อมปั๊มหลังอีกแต่ปั๊มหลังคงจะทำคลิปหรือไม่ทำเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับ มาเดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะครับไปลองใส่แล้วเติมน้ำมันเบรกกันดูว่า กลับมาใช้ประโยชน์ได้กลับมาใช้เหมือนเดิมได้ไหมจะรั่วอีกไหม นะครับ แต่เปลี่ยนไปแล้วคิดว่าไม่น่าจะรั่วนะครับเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับก็ลองเปลี่ยนกันดู ใส่ก็ไม่ยากนะครับถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นอันนี้เขาจะมี สวิตช์ไฟมาให้ด้วยคือสวิตช์ที่ติดมากับเบรกนะครับเวลาเรากำเบรกแล้วไฟจะติด ก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้แหละ สวิตช์ตัวนี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิม ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีน็อตกับน็อตไขใส่เข้าไป เอามาใส่หัวนี้ เท่าที่เราเคยเห็นช่างเขาทำกันแล้วก็เขาก็ทำแบบนี้เราก็ต้องทำตามเขาลองทำตามเขากันดู เผื่อได้ใช้ได้ก็ได้ใช้ไม่ได้เราก็ค่อยหาวิธีเอาใหม่ ครับซื้อใหม่หรือยังไงก็ว่ากันไป พอน้ำมันรถก็เติมลงไปอีกหน่อยนึง เต็มมือแล้ว <coughs> ก็ใช้ลูกยางนะครับกับฝาปิด ใช้ลูกยางกับฝาปิดเหมือนเดิม ขันพอตึงๆมือไม่ต้องขันแรงนะครับไม่ต้องขันจนแน่นเดี๋ยวจะแตกนะ นี่ก็ นี่ โอเคนะครับ เบรกได้ปกติ นะครับใช้เบรกได้ปกติ ไม่รั่วแล้วนะครับไม่รั่วแล้ว ใช้ได้ ก็ <coughs> เอาไปลองกันไปแล้วนะครับ ใช้ได้เป็นปกติก็แค่เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนไอ้เจ้าชุดเนี้ยชุดหนึ่งชุดซ่อมของ เบรกปั๊มบนเบรกนะครับของเวฟหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าน่าจะเข้ากันได้แต่นี้ลุงสันซื้อของเวฟมานะครับเวฟ110เวฟ110นะครับซื้อตัวนี้สั่งซื้อมาจาก Lazada ก็เป็นชุดซ่อมเรียกว่าชุดซ่อมปั๊มบนนะครับชุดซ่อมปั๊มบนก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็เอาไปขับนะครับใช้เป็นปกติ และคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่วินเพื่อที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วลุงสันจะมีคลิปวิดีโออะไรทำอีกนะครับก็มาติดตามรับชมกันนะครับ อย่างรถวิบากเนี่ยทำแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้กำลังรอของอยู่ <coughs> รออุปกรณ์รอทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะครับเพื่อที่จะมาทำรถวิบากแปลงโครงเรดเดอร์125ให้เป็น รถวิบากนะครับแล้วมาติดตามรับชมกับลุงสันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปด้วยนะครับคำว่าสวัสดีนะครับ พบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ